วันนี้ก็ จะพามาดูนะครับ เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์กรรมการนะครับ พิมพ์การ ปีสองสี่เก้าเจ็ด วัดช่างให้นะครับ พอดีองค์นี้ พระองค์นี้ที่ได้มาก็คือ มีลูกน้องเขาไปตัดหญ้านะครับ ครับ ไปตัดหญ้าแล้วก็ <laughs> คือคือพูดง่ายไปตัดไม้อะไรพวกนี้ตัดไม้นะครับแล้วก็ได้ แล้วก็ เอ๊ะไม่รู้วันที่เท่าไหร่ จำวันไม่ได้แล้ว ก็ไปตัด ตัด เขาจ้างไปตัดไม้ตัดหญ้านะก็เลย พอไปตัดไม้ตัดหญ้าปุ๊บก็เลยไปเจอหลวงปู่ทวดองค์นี้มาองค์ ที่ ที่แรกก็ไม่รู้ที่ไหนนะครับ พอมาเปิดช่อง YouTube ดูก็เจอช่องของ อาจารย์แพะนะครับอาจารย์แพะสงขลา ขออนุญาตเอ่ย นามนะฮะ ครับก็ ก็น้องก็ไปเก็บ ได้มา ครับ ที่ที่ที่แรกน้องเก็บได้มาก็ หูห่วงเนี่ยเนี่ยหูห่วงอันเนี้ย หูห่วงเนี้ยครับเนี่ย หูห่วงแบบจนเก่าจนสนิมขึ้น สนิมสนิมนี่ขึ้นหมดแล้วนะครับ <coughs> นะครับ ก็เลยเอามาใส่ห่วงใหม่ นะครับก็ก็เลยเอามาใส่ห่วงใหม่ ครับแล้วก็เลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เจ้าเจ้าของเดิมก็เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ <coughs> อ่าเดี๋ยวแป๊บนะ อ่ามาแล้วครับมาแล้ว <laughs> พอดีไปเอาเลนมานะครับไปเอาไปเอาเลนมานะครับเลนนะครับเลน ครับก็ไปไปไปเปิดดูคลิปอาจารย์แพะสงขลานะครับ ก็จึงได้รู้ว่าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ เรียกน้องก็เก็บมาเขาก็ไม่รู้นะครับน้อง น้องน้องเอ่อลูกน้องผมที่ที่เป็นคนมอญเนี่ยเขาไป เขาไป ตัดหญ้าตัดตัดไม้นะไปจ้างตัด ก็เลยไปเก็บพระองค์นี้ได้มานะครับ ไปเก็บองค์นี้ได้มานะครับ ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นออกออกที่ไหนนะครับ ทีนี้ก็เลยมาเปิดช่อง YouTube ดูอ๋อจงจึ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 งรู้ว่าเป็น เป็นเป็นเป็นวัดช่างให้นะครับ นะครับเป็นวัดช่างให้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ ครับพิมพ์กรรมการ ก็ถือว่า ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์กรรมการถือว่าสวยอยู่ เจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมแบบ ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้มันจะเป็นเลี่ยมโบราณไหมเอ่ย นะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นเลี่ยมโบราณนะแล้วก็ทำฝาใครจะทำฝาปิด ปิดปิดไว้เองนะนะเห็นไหม เนี่ยจะจะมีฝาปิดนะ ผมว่าเลี่ยมอย่างนี้ก็น่าจะนานนะ ดูลักษณะการเลี่ยมเนี่ย นะอันนี้อันอันอันนี้เลี่ยมเนี่ยเลี่ยมเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมนานแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ดูแบบเนี่ย เนี่ยดูการเลี่ยมดูหูพวกนี้ แล้วเขาเลี่ยมหนานะ พลาสติกนี่หนานะครับเนี่ยแล้วดูด้านหลังนะครับ เนี่ยจะมีจะมีพวก แร่นะครับ เม็ดแร่พวกกิมเซียวอะไรพวกนี้ครับเนี่ยด้านหลัง พอ พอผมมาดูคลิปอาจารย์อาจารย์แพทย์สงขลาถ้าเห็นหลังแบบนี้โอ้โห ถ้าเห็นเห็นหลังแบบนี้ดีใจมากเลยนะครับ เห็นหลังแบบนี้นะครับดีใจมากเลย นะครับเนี่ยเห็นหลังแล้วก็เห็นคราบว่านนะครับ คราบคราบว่านเนี่ย เห็นหลังแบบนี้ ก็มีรอยแบบเขาเรียกอะไรนะปิๆนะครับ แล้วก็มีลายนิ้วมือ นะครับเนี่ยเห็นคราบว่านโอ้โห แต่พระองค์นี้ผมว่าเจ้าของน่าจะทำหล่นมานานแล้วนะครับ น่าจะทำหล่นมานานแล้วล่ะ นะครับ กรอบขึ้นเขียว กรอบนี่เก่าแล้วนะครับ น่าจะทำตกไว้หลายปีแล้วแหละ ครับ ก็จึง เอ่อ ก็ ก็จึงรู้ว่า โอ้ อันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการ ก็พิมพ์กรรมการเขาจะดูตรงร่องนี้ ตัวสังกติก็จะเป็นร่องนะครับ นะครับ จะเป็นร่องดูความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไหตรงไหปลาร้าก็จะยุบไปนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรง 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 เขาเรียกเศียรหลวงปู่ทวดจะมี จะมีตุ่มๆ เป็น เป็นก้อนเนื้อเกินใช่ไหมครับ ในข้างบนนี้ครับนะ นี่ครับ ข้างบน ข้างบนนี้ครับ จะ นะครับ จะเป็นเนื้อเกินนะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรอยขีดนะครับ แบบที่อาจารย์แปะพูดนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นขีด อัน อันนี้จะเป็นคราบว่านขึ้น ทีนี้จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นจุดนะครับ จุด ถ้ามองนี้ไข่ ไข่คราบว่านจะขึ้นคุมนะครับ นะครับ ก็ แต่ แต่ดูพิมพ์ทรงแล้วก็โอเค พิมพ์เข้าเนื้อเข้านะครับ นะครับ พิมพ์เข้าเนื้อเข้า นะครับ ไขว่านขึ้นปกคลุมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟใกล้ๆนะครับ ไขว่านขึ้นปกคลุมนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นจะมีเม็ด เป็น เป็นเม็ดตานะครับ เม็ดตา ครับ นะครับ เม็ดตาแล้วก็ปากนะครับ ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ ว่าองค์นี้ เอ่อ องค์นี้จะแท้หรือจะเก๊นะครับ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะครับ ดูคลิปอาจารย์ แพทย์สงขลา ถ้าเป็นพิมพ์นี้บัวจะไม่ค่อยชัดนะครับ บัวจะติดไม่ค่อยชัด นะครับ แต่ตาปากก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของพิมพ์กรรมการนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการสังกติก็มีความคมสสสวยนะครับ คือ นะครับ สวย ไข่ไข่ว่านขึ้นคุมหมดนะครับ จะเห็นจะเห็นไข่ว่านขึ้นคุมหมดนะครับ สวย นะครับ ผมว่าพิมพ์อันนี้ก็ใช่ก็น่าจะใช่เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะครับ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะครับ ครับข้างล่าง ที่แรกเขาบอกว่าพิมพ์กรรมการไม่มีรูเจาะผมว่าไม่ใช่นะครับดู ดูคลิป อาจารย์แพะสงขลาเขาก็จะมีรูเจาะนะครับนะครับ จะจะเป็นจะเป็นแบบเสียบเสียบออกอะนะครับเนี่ยจะจะเสียบออกเนี่ยจะจะมีรูเสียบนะครับ ไปเจอช่องเซียนใหญ่เซียนหนึ่งเขาบอกถ้าเป็นพิมพ์กรรมการ เป็นพิมพ์พิมพ์กรรมการจะไม่มี ที่ที่เสียบเอาพระออก ผมก็ยังคิดอยู่นะครับเอ๊ะถ้าถ้าไม่มีที่เสียบเราจะไปเคาะไง จะจะไปเคาะออกแบบไหนครับไม่จะไม่เสียเวลาเชียวเลย นะครับก็เลยแบบเออนั่งนั่งคิดไปนี่ครับด้านหลังนะครับ อืมผมว่าเซียนใหญ่พูดมัน มันฟังมันขัดขัดหูนะ ครับฟังขัดขัดหู ผม แต่ผมก็ไล่ดูหลายคลิปนะครับไล่ไล่ดูหลายคลิปเลย พอดีแบบ ไปไปดูคลิปอาจารย์แพะแล้วก็โอเคครับ คือคลิปมีสาระแล้วก็นำพระแท้มาให้ แบบ อาจารย์แพะเขาจะมีแบบเปรียบเทียบไง ระหว่างมีรูปภาพของ แท้กับเก๊เก๊กับแท้ให้ให้เปรียบเทียบครับ ผมก็ลอง ไปดูคลิปย้อนดูหลายๆย้อนดูหลายๆ แบบเปิดคลิปแล้วก็ย้อนดูหลายๆรอบนะครับก็ ก็จึงรู้ว่าอ๋อ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ที่น้องผมเก็บได้ลูกน้องผมเก็บได้เนี่ยเป็นพิมพ์กรรมการ ไปตรงเป็นพิมพ์กรรมการของวัดช่างให้ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีไปไปตรง ไปเปิดดูคลิปมันตรงครับมันตรงกัน ผมก็เลยเออ ผมก็เลยลองลองมาทำคลิปดูนะฮะ เผื่อจะเข้า ตาคนที่เข้ามารับชมมั่งก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมปรับไฟให้มันมีแสงมีอะไรนะครับ เพื่อนๆดูก็ลองคอมคอมเมนต์ดูนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขยายขึ้นมานิดนะครับ นี่ครับก็จะมีเม็ดตานะครับเนี่ย ก็จะมีแบบคราบไขว่านขึ้นปกคลุมนะครับ ไขว่านขึ้นปกคลุม ครับถ้าถ้าเนี่ยตะแคงตะแคงเอียงอย่างนี้ครับเนี่ย จะเห็นมีเม็ดตานะครับ สองข้างเลยนะครับจะเป็นขีดจะเป็นขีดนะครับ นะครับแล้วก็ตำหนิก็ตำหนิก็ ตรงแบบที่อาจารย์ อาจารย์แพทย์สงขลาได้ได้เกริ่นไว้นะครับนะครับ ครับไขว่านขึ้นปกคลุม นะครับ ครับไขว่านขึ้นปกคลุม ดูแล้วก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ไขว่านขึ้นปกคลุม นะครับ นะครับ อันนี้แบบ ทีแรกผมว่าจะแกะออกก็เลยไม่อยากแกะนะครับ เนี่ยเขาเขาเขาเลี่ยมแบบ เลี่ยมแล้วมีปิดฝามาข้างหลังนะครับ เนี่ย เลี่ยมมันน่าจะเป็นเลี่ยมโบราณป่ะแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยข้างล่างก็จะมีรูเนี่ยข้างล่างก็จะมีรู รูแบบเสียบเสียบแล้วงัดพระออกนะครับ นี่ครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลัง ด้านหลังผมดูคลิป คลิปอาจารย์แพทย์สงขลานี่แบบ ขออนุญาตต้องเอ่ยขอเอ่ยนามนะครับเนี่ยดูข้างหลังมันมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีเม็ด เรียกเม็ดแร่เม็ดอะไรนะ อะไรผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมก็เอ๊ะเอามาเปรียบเทียบกับเหมือนนะครับคล้ายเลยนะครับ ครับเหมือนเหมือนเหมือนเลย นี่นะครับ ข้างหลังก็จะมีเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่อะไรพวกนี้ นะครับ พระองค์พระก็จะหนานะครับขอบพระด้านในหนานะครับขอบพระด้านในหนา นี่ครับก็ก็ดูพิมพ์ครับดูพิมพ์ นะครับ ผมผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับไม่บรรยายเยอะ ครับเพราะเป็นเป็นมือใหม่ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวมาลงกล้องดูนะครับ เดี๋ยวผมลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาลงกล้องมาดูรายละเอียดนะฮะ เนี่ยแบบเก็บมาห่วงอย่างนี้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวดูห่วงเลย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองขยายดูนะครับลองลองขยายดู จะลองขยายขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับก็ จริงจริงจริงๆพระองค์นี้สวยนะครับ เมตตานี่ติดหมดนะครับ แต่แต่เพียงแต่ว่าคราบไขขึ้นมาคลุมคลุมหมดนะครับ คลุมคลุมทั่วทั้งองค์นะฮะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ตรงตรงสังกตินี่ก็เป็นร่องนะครับเป็นร่อง เดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนะครับ เดี๋ยวจะใกล้ไปไหม นะฮะ นี่ครับ เนี่ยเมตตาด้านนี้ก็จะเห็นนะเมตตานะครับ แต่อันนี้ไขว่านขึ้นคุมก็จะมองดูแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ผมในในใจผมคิดว่าสวยอยู่นะครับ ครับลักษณะการวางมือนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ จจมูกโด่งนะครับจมูกโด่ง ปากก็เป็นคือเป็นปากหลวงปู่ทวดเลยนะครับ นี่ครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับ ไข่ไข่ขึ้นคุมหมดนะครับ ไข่ไข่ว่าน แล้วก็คราบความเก่านะครับขึ้น ขึ้นคุมหมดนะครับ ข้างบนข้างบนเศียรท่านก็จะมีเนื้อเกินข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไอ้รอยรอยเขาเขาบอกรอยตำหนิตรงนี้ก็จะมีนะครับ แต่ไขว่านคุมนะครับไขว่านคุม นะครับ เส้นเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นๆนะครับ นี่ครับ นะครับไข่ไข่ขึ้นคุมนะครับ ครับเดี๋ยวกลับมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ จะเห็นพวกเม็ดแร่นะครับ นี่ครับเม็ดแร่ <coughs> ขออนุญาตนะครับนี่ครับ เห็นเม็ดแร่ลอยไหมครับ เม็ดแร่ลอยนะครับ อันนี้แบบ แกะไม่ได้นะครับไม่ไม่กล้าแกะนะครับอยู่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 ในกรอบพลาสติกนะครับ นี่ครับก็จะเห็นนะครับเนี่ยด้านหลัง จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงเลยครับ แล้วก็มีเศษเศษไม้พวกนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีรอยแบบปิๆนะครับ นี่ครับมีรอยปิๆครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมก็เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่ ครับได้มาก็เลยเอามาถ่ายทำคลิป ให้ชมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นธรรมชาตินะครับไขว่านขึ้นคุมนะครับ ครับก็เห็นมวลก็เห็นมวลสารนะครับเขาเรียกอะไรแร่แร่ไอ้อะไรนะกิมซีเหรอครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ นี่ครับ ไข่ขึ้นคุมนะครับไข่ขึ้นคุมนะครับ นะมีเม็ดนะครับมีมีมีเม็ดมวลสารนะครับเนี่ย ระยิบระยับนะครับ นะฮะนะฮะนี่นี่นี่ นี่ครับไม่ชัดถ้าไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเอาเลนส์ออกนะครับ นี่ครับ ก็ลองก็ลองก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมว่าสวยอยู่นะครับ นะครับก็มีความสวยนะครับ นี่ครับ ครับไขว่านขึ้นคุมเต็มหมดเลยนะครับ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยเอ่อช่วยเขาเรียกช่วยพิจารณาทีนะครับ <laughs> ครับ ก็ ติชมได้เลยนะครับติชมได้เลยนะครับ นะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับชัดเจนแบบนี้แบบนี้แบบคือผมดูตามคลิป นะครับท่านอาจารย์แพะสงขลานะครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ ก็ลองแบบ พอเข้ามาชมคลิปก็ ติชมได้เลยนะครับ นะครับติชมได้เลยนะครับ เพราะว่า คือทีแรกยังไม่รู้เก๊แท้ครับก็เลยเอามาทำคลิปก่อน อาจจะมีเพื่อนๆที่ศึกษาเรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้แบบศึกษาเข้าใจดีแล้วเข้าเข้ามาตอบและคอมเมนต์นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ได้มีหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดไว้บูชาครอบครองกันทุกคนนะครับ ครับขอบคุณครับ